พบกันในช่วงที่สามนะคะ ของหน่วยสินค้าคงเหลือนะคะ ช่วงที่สามจะเป็นในเรื่องของการวัดมูลค่าสินค้าคงเหลือนะคะการวัดมูลค่าสินค้าคงเหลือ อ่ะมาดูความหมายของการวัดมูลค่านะคะตามมาตรฐานการบัญชีฉบับที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ สินค้าคงเหลือนะคะเขามีการกำหนดการวัดมูลค่าสินค้าคงเหลือก็คือสินค้าคงเหลือจะต้องวัดมูลค่าด้วยราคาทุนหรือมูลค่าสุทธิที่จะได้รับแล้วแต่อย่างใดจะต่ำกว่านะคะนั่นหมายความว่าเลือกเอาระหว่างราคาทุนกับมูลค่าสุทธิถ้าราคาทุนต่ำกว่าสุทธิก็เลือกราคาทุนนะคะถ้า มูลค่าสุทธิต่ำกว่าราคาทุนก็เลือกมูลค่าสุทธินะคะเพราะว่าตามมาตรฐานนี้ให้เลือกอย่างที่ต่ำกว่านะคะโดยความหมายทีนี้มาดูวิธีการคำนวณต้นทุนของสินค้าคงเหลือนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการ คำนวณนะคะอยู่สามวิธีนะคะหนึ่งก็วิธีแบบเจาะจง Special Identification of Cost Method นะคะกับ วิธีที่สองนะคะเป็นวิธีเข้าก่อนออกก่อน first in first out นะคะเราเรียกง่ายๆว่า FIFO นะคะ FIFO วิธีที่สามนะคะเป็นวิธีถัวเฉลี่ย average cost method นะคะทั้งสามวิธีจะมีการนะคะ สไลด์ถัดไปนะคะในช่วงถัดไปเราจะมาดูในเรื่องของความหมายนะคะวิธีการคำนวณนะคะวิธีการคำนวณเพื่อให้ได้มาซึ่งต้นทุนของสินค้านะคะคำนวณต้นทุนสินค้าคำนวณต้นทุนของสินค้าคงเหลือนะคะทีนี้ ก่อนที่จะไปถึงสไลด์อื่นนะคะหรือที่ครูจะบรรยายช่วงถัดไปนะคะก็ให้เตรียมเครื่องคิดเลขมา ได้ก็ดีนะคะปากกาสมุดนะคะไว้คิดตามนะคะเราจะได้เข้าใจวิธีคิดแต่ละวิธีนะคะเพราะตรงนี้เดี๋ยวยังไงครูจะต้องมีการทดสอบนะคะเกี่ยวกับวิธีการคำนวณสินค้าคงเหลือด้วยเช่นกันนะเตรียมความพร้อมนะคะอ่ะเรามาดู ต่อตัวแรกเลยนะคะ เรื่องวิธีราคาเจาะจงนะคะวิธีราคาเจาะจง Specific นะคะ Identification นะคะ of Cost Method วิธีนี้นะคะเป็นวิธีคำนวณนะคะที่เหมาะกับสินค้าที่ไม่สามารถสับเปลี่ยนกันได้เป็นสินค้าเฉพาะนะคะมีลักษณะพิเศษมีลักษณะเฉพาะราคาสูงนะคะแล้วก็กิจการไม่ไม่ได้ผลิตไว้เป็นจำนวนมากๆนะคะเหมือนเหมือนปลากระป๋องอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือผลิตจำนวนมากแล้วก็สามารถที่จะใช้วิธีการอื่นได้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะสินค้าที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะราคาสูงนะคะหนึ่งเครื่องบินนะคะอันนี้ต้องผลิตตามตามที่เขาสั่งทำนะคะสเปคนะคะฉะนั้นสลับกันไปสลับกันมาไม่ได้สินค้าตรงนี้จะมีต้นทุนเฉพาะของของแต่ละออเดอร์ในการสั่งนะคะรถยนต์นะคะรถยนต์ถ้าเรามีสั่งเป็นกรณีพิเศษทำสี พิเศษหรืออะไรลักษณะนี้นะคะ ก็เฉพาะเรือเรือดำน้ำนะคะ เครื่องประดับอัญมณีต่างๆนะคะ อันนี้เหมาะกับการใช้วิธีราคาเจาะจงนะคะ เพราะว่าต้นทุนของสินค้าแต่ละตัวย่อมแตกต่างกันนะคะ อัญมณีบางตัวใช้เพชร บางตัวใช้แค่พลอยนะคะ เราจะเอามาเหมารวมวิธีเฉลี่ยก็ไม่ได้นะคะ ไฟโฟก็ไม่ได้นะคะ วิธีการจำหน่ายก็แตกต่างกันนะะมาดูวิธีการเจาะจง ครูมีโจทย์ตัวอย่างนะคะ ถ้าเป็นไปได้หนูลอกโจทย์ใส่สมุดก่อนนะคะ โจทย์จะเป็นลักษณะของโจทย์ต่อเนื่องนะคะ มีวิธีคิด ตามวิธีการนะคะ ทั้งสามวิธี วิธีแรกนะคะ จะเป็นวิธีการเจาะจงนะคะ ครูให้มานะคะ ทางด้านซ้ายมือของหนูจะเป็นโจทย์นะคะ ตั้งแต่เดือนมกรานะคะ วันที่หนึ่งเลย ไล่มานะคะ จนถึงวันที่สามสิบนะคะ มียอดยกมา มีการซื้อการขายนะคะ มีจำนวนที่ซื้อ จำนวนหน่วยที่ขาย แล้วก็ราคาของสินค้าที่ซื้อและราคาสินค้าที่ขายนะคะ มาดูนะคะ ตรงนี้นะคะ วิธีการเจาะจงเงื่อนไขโจทย์นะคะ ให้เพิ่มมาก็คือกิจการตรวจนับสินค้าณวันสิ้นงวดและปรากฏว่ามีสินค้าคงเหลือทั้งหมดนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย หน่วยนะคะ วิธีเจาะจงเขาบอกว่ามีสินค้าที่เหลือในวันที่หนึ่ง หนึ่งร้อย ชิ้นนะคะ ในวันที่สิบแปดเหลือห้าร้อยนะคะ ในวันที่สามสิบเหลือ หนึ่งพันสามร้อย แสดงว่าของวันอื่นๆเป็นไงคะ ขายหมดนะคะ เหลือเฉพาะ ของวันที่หนึ่งมีหนึ่งร้อยชิ้นนะคะ อันนี้เฉพาะเจาะจงนะ อ่ะ มาดูการตีราคา ก็เขาบอกว่าในวันที่หนึ่งนะคะ มีเหลือหนึ่งร้อยชิ้นนะคะ แล้วก็วันที่สิบแปดเหลือห้าร้อยนะคะ วันที่สามสิบเหลือ หนึ่งพันสามร้อย ทั้งสามวันรวมแล้วคือสินค้าคงเหลือของกิจการ หนึ่งพันเก้าร้อย ถามว่าเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย จริงไหม ดูลองเอาเอายอดยกมาจำนวนหน่วยนะคะ บวกด้วยที่ ขายไอ้โทษทีค่ะ หักด้วยที่ขายนะคะ แล้วก็บวกซื้อหักขาย สุดท้ายแล้วนะคะ ครบครบแล้วเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย ไหม ถ้าเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย แสดงว่าตรงนี้ก็คือเขาเขากำหนดมาอย่างถูกต้องแล้วนะคะ อ่า หนึ่งพันเก้าร้อย แสดงว่ากระจายมาถูกนะคะ สินค้าที่เหลือในวันที่หนึ่งนะคะ เราก็จะไปใช้ราคาทุนของวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งเป็นยอดยกมา เขาให้ราคาทุนของสินค้ามา สิบห้า บาทนะคะ เราก็เอา สิบห้า บาทไปคูณเลย เหลือ หนึ่งร้อย ชิ้น สิบห้า บาทก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ และของที่เหลือเหลือในวันที่ สิบแปด ห้าร้อย ชิ้นนะคะ เราก็ไปดูของวันที่ สิบแปด นะคะ อ่า วันนี้ซื้อมานะคะ หนึ่งพัน แต่เหลือแค่ ห้าร้อย นะคะ เราไปหยิบราคาทุนที่เราซื้อมา สิบสองบาทห้าสิบ มาคิด เราได้ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท นะคะ อ่าในวันที่สามสิบนะคะซื้อมา หนึ่งพันห้าร้อย แต่โจทย์บอกว่าเหลือ หนึ่งพันสามร้อย นะคะเหลือ หนึ่งพันสามร้อย ต้นทุนก็คือซื้อมาสิบสามบาทเอาสิบสามไปคูณนะคะได้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย รวมรวมทั้งสิ้นนะคะสามวัน หนึ่งพันเก้าร้อย หน่วยนะคะจะมีมูลค่าสินค้าคงเหลือนะคะ สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ อันนี้จะเป็นวิธีคิดแบบ special ง่ายนะคะบอกว่าเหลือตัวไหนก็ไปใช้ต้นทุนของวันนั้นนะคะของสินค้าตัวนั้นๆเลย วิธีนี้ชื่อก็บอกแล้วว่าเฉพาะเจาะจงนั้นก็สามารถเลือกได้เลยนะคะกำหนดมาแล้วเราก็เลือกได้เลยทีนี้มาดูต้นทุนขายมาจากไหน ต้นทุนขายตรงนี้จะได้มาจากนะคะมูลค่าที่เราซื้อมูลค่าที่เราซื้อนะคะมาจากไหนมาจากยอดยกมานะคะยอดยกมาห้าร้อยหน่วยคูณด้วยสิบห้าตั้งเอาไว้นะคะ อ่าแล้วก็มาซื้อวันที่สิบสอง หนึ่งพันห้าร้อยหน่วยคูณด้วย สิบสามจุดห้า นะคะได้เท่าไหร่ตั้งเอาไว้นะคะแล้วก็วันที่สิบแปดนะคะแล้วก็วันที่สามสิบนะคะคำนวณออกมานะคะจากนั้นนำมารวมกัน นะคะนำมารวมกันเราจะได้ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะเราไปหักกับสินค้าคงเหลือที่เราคำนวณได้ สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ นะคะเราจะได้ต้นทุนสินค้าที่เราขาย สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย นะคะ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย อันนี้เป็นวิธีเจาะจง นะคะ อ่ะเรามาดูต่อในวิธีการ วิธีการถัดมาก็คือวิธีการเข้าก่อนออกก่อน first in first out หรือที่เราเรียกกันว่าวิธีการ FIFO FIFO นะคะ วิธีนี้นะคะเขาใช้ข้อสมมุติฐานว่าสินค้าที่ซื้อมาก่อนนะคะจะถูกนำออกไปขายก่อน ดังนั้นสินค้าที่เหลืออยู่จะเป็นสินค้าที่เราซื้อมาครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุดนะคะซื้อมาใหม่ๆนะคะสินค้าที่เหลืออยู่จะเป็นสินค้าใหม่นั่นเอง ลักษณะของการตรวจนับวิธีนี้นะคะจะเหมาะกับสินค้าที่มีอายุ อายุนะคะตามสมัยนิยมเก็บไว้นานไม่ได้เดี๋ยวล้าสมัยหรือเสื่อมสภาพนะคะครูก็ยกตัวอย่างเช่น พืชผลทางการเกษตรนะคะถ้าคุณจะเอาของใหม่แล้วขายก่อนของเก่าก็เน่าพอดีนะคะเขาก็ต้องเอาของเก่าขายก่อนนะคะแล้วของใหม่ก็อาจจะเก็บรอไว้ขายได้นะคะ สินค้าที่อยู่ในรายการผลิตแล้วก็มีอายุการใช้งานนะคะ ไม่มากนักอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาของของเหล่านี้ออกไปก่อนนะคะเหมาะกับธุรกิจแต่ละประเภทหนูก็ดูด้วยแล้วกันนะ สินค้าประเภทอาหารแปรรูปอย่างเงี้ยค่ะมีอายุไม่นานนะคะก็อยู่ตามสภาพนะคะเราก็เอาของของที่เราซื้อมาก่อนขายไปก่อน ส่วนของที่เหลืออยู่นะคะก็จะเป็นของใหม่ๆนะคะ อ่า วิธีไฟโฟนะคะเรามาดูตัวอย่าง วิธีการไฟโฟนะคะ โจทย์เดิมนะคะ โจทย์เดิมนะคะ ตรวจนับแล้วนะคะ เขาบอกว่ามีสินค้าคงเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย วิธี FIFO นะคะกรณีเราบันทึกสินค้าแบบ periodic นะคะ การตีราคาก็ง่าย ก็บอกว่าเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ เงื่อนไข FIFO ก็คือของที่เหลือคือของที่ซื้อมาครั้งล่าสุด ซื้อมาล่าสุดนะ วันที่หนึ่ง วันที่เจ็ด วันที่สิบสอง ไล่มาล่าสุดก็คือวันที่สามสิบ และวันที่สามสิบเราซื้อมา หนึ่งพันห้าร้อย ของเหลือแน่นอน หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย เป็นตัวตั้ง ครูก็ดึงมาเลย หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ราคาทุนของเขา